ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ มอบถ้วยรางวัลพระราชทานในการแข่งขัน การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ทำเนียบองคมนตรี พระราชอุทยานสราญรมย์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ออกรับอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ สามสิบแปด แห่ง และอธิการบดีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต พร้อมคณะ ในการมอบถ้วยรางวัลพระราชทานในการแข่งขัน การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อยกระดับการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง เรียบร้อย และรวดเร็ว ประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย